ฮัลโหล สวัสดีครับ สวนป่ามีนบุรี วันนี้ เราจะมา พ่นยากัน คือพ่นยาในหน้าที่นี่หมายถึง ฉีดฮอร์โมนไข่ ฉีดฮอร์โมนไข่ ฉีดฮอร์โมนไข่ครั้งหนึ่ง เราก็ผสม ฟันไม้เข้าไปด้วยเนาะ ช่วงนี้ฝนตกมาก ก็ศัตรูพืชก็เยอะ ดูสิครับ เยอะเลย วันนี้เราจะมาฉีดฮอร์โมนกัน แล้วก็ ผสมฟันฟันไม้ไปในตัว ฉีดครั้งเดียวได้สองอย่างเลย แต่ว่าถั่วก็ ออกลูกเยอะเลยนะครับดู ดูนะครับงามเชียว แต่วันนี้เราจะมาบำรุงดอกด้วยใช้ฮอร์โมนไข่ มีทั้งไข่ทั้งนมสด แล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ผงชูรส เนาะที่เขาใช้ใช้กันนั่นแหละ ที่เขารีวิวลงไปเนี่ย ดูครับดูดู ดอกเต็มเลยเนาะ นี่ครับถั่วกำลังออก เนาะ แล้วนี้เราจะมา แต่งแตงกวาด้วยแตงกวาก็ออกลูกละ ที่ถ่ายไปดูวันนั้นก็ยังไม่ออกแต่วันนี้ ผ่านไป เกือบสิบวันแล้วออกลูกออกดอก นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาฉีดฮอร์โมนไข่ด้วยเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว ฮอร์โมนไข่ นี่ไงครับแตงแตงกวาของเรา ออกลูกเยอะเลย นี่ ฝนตกมากช่วงนี้ แมงก็เยอะ นี่ครับแล้ววันนี้เราเราจะมาแต่ง แต่งใบมัน ให้เป็นที่หลบซ่อนของแมลง เนาะ ดูครับลูกมัน ถึงดินเลย นี่ออกทุกช่อเลยนะ ดูครับ เป็นทุกช่อเลยดู ติดหมด ลูก ดูครับ เนาะ บวบหอมบวบเหลี่ยมก็ออกลูกแล้ว แต่นี้เราจะมาฉีดบำรุงมัน เนาะ นี่ครับวันนี้เราจะมาตัด ตัดใบ อย่าให้เป็นที่หลบซ่อนของแมลงพวก พวกหนอนพวกเพี้ย แล้วก็ให้แสงแดดเข้าถึงด้วย เนาะ นี่ อ่านี่ไง เจอแล้วครับนี่ ตัวร้ายเลยเนี่ยนะ พวกหนอน จะมาซ่อนอยู่ใต้ใบ แล้วฝนตกมันก็ ชอบเลย ฝนชุกช่วงนี้ ก็แดดก็ไม่ค่อยมี นี่ครับ ตัดเต็มโล่งเลย ปลูกง่ายๆแตงกวา ดูลูกเต็มเลยนะครับ โอ้ลูกยังไม่ได้เก็บเลยนี่รุ่นแรก รุ่นแรกนี่กะว่าจะไว้ทำพันธุ์ ลูกใหญ่ๆไว้ทำพันธุ์ก่อน เราจะเพาะเราจะเอาเมล็ด มาปลูกต่อ ถ้าไม่นั้นเราก็ไม่ต้องซื้อพันธุ์อยู่ ใช้พันธุ์เดิม นะครับตัดให้มันโล่งเลยให้แดดอากาศให้แดดมันเข้า แล้วก็ไม่เป็นที่หลบซ่อนของพวกแมลง ต่างๆ วันนี้จะมาถ่ายให้ดู สวนป่ามีนบุรี เนาะ ใครที่อยากมาดูแลผลงานเราก็มาดูได้ ครับตัดเลยไม่ต้องเสียดาย แต่ว่าอย่าตัดหมด ตัดเหลือไว้มั่งเหลือเหลือใบไว้ให้สงเคราะห์แสง แต่ว่าตรงไหนรกๆเราก็ตัดออก ให้มันโล่ง ให้แดดมันเข้าถึงดอก ถ้าไม่งั้นดอกไม่เข้าถึง มันก็ไม่ติดลูก นี่ครับตัดออกเลย นี่ ครับดู เนี่ยพอแสงเข้าทีนี้แดดดอกดอกก็ ดอกก็งาม เจอแสงแดดเข้าไป โอ้โหนี่ติดทุกข้อเลยนะครับดู เนี่ยทุกข้อเลยเห็นไหม เนาะ เราใช้ฮอร์โมนฉีด ฮอร์โมนก็ทำเองนี่แหละง่ายๆ สูตรทั่วไปนี่แหละ เนาะ ตัดไปเลย ทิ้งไกลๆไกลๆโคนมันเพราะว่า ใกล้โคนเดี๋ยวแมงก็เข้ามา มันอีก ฟักทองก็เริ่มออกยอดแล้ว ทำเลื้อยให้ขึ้นค้างมัน ฟักทองก็มีปัญหาเยอะ ก็ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวัน เนาะ วันนี้วันที่สี่แล้ว วันที่สี่ของ เดือนนี้ไงครับเพี้ยเห็นไหม นี่คือเพี้ย เพี้ยพวกนี้อันตรายมาก เพราะมดมันจะคาบมามาไว้เห็นไหม เนี่ยถ้าเราไม่ตัดออกเนี่ยมันจะลาม เห็นไหมครับ ลามไปเรื่อย เนี่ยเราต้องแต่ง แต่งมันดียังไงหนึ่ง กันพวกแมลงพวกเพี้ยที่หลบซ่อนสอง แสงแดดก็เข้าถึงส่องไปถึงข้างใน แล้วก็ดอกมันก็ จะงาม เนาะ เพราะแสงแดดมันสังเคราะห์แสงให้ต้นไม้เจริญเติบโต พวกดอกก็จะงามติดลูก เนาะ นี่ ในรกๆตัดไปเลย นี่ โล่งเนาะ นี่ ตัดได้หมดเลย นี่เหลือข้างบนไว้สัก สิบใบ แค่นั้นเอง เดี๋ยวให้ดู บวบของเรานะครับบวบเราผลงานเราเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมา แต่งแตงกวาต่อ นั้นมาชมบวบกันเลย นี่บวบเรา เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะฉีดรวมกันเลยฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนแล้วก็ ฟันไม้ไปด้วย ฉีดทีเดียว ได้ประโยชน์สองอย่างเลย เนาะเราไม่ต้องพ่นหลายครั้ง เนี่ย แต่นี่ก็ต้องแต่ง ก็แต่งแตงกวาไปก่อน ให้มันเสร็จแล้วก็เราก็ค่อยมา แต่งใบที่มันรกๆให้เป็นที่หลบซ่อนของหนอน ส่วนมากจะเป็นหนอนเขียวหนอน หนอนตัวเขียวๆเยอะ นี่ครับ แมงบินเพียบเลย เนาะ เดี๋ยวไปดูฟักทองเรา ฟักทองเราเป็นยังไง โอ้ ผิดจากครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ ที่เราถ่ายไปครั้งหนึ่ง หลายวันแล้ว อันนี้เริ่มออก ยอดแล้วเริ่มเลื้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ทำค้างขึ้น เนี่ยเราใช้เชือกดึงเอา แล้วชั้นบนเดี๋ยวเราใช้ไม้เพราะมันจะเป็นลูกออก นี่ตัวปัญหาครับนี่ติดเชื้อแล้ว นี่ เห็นไหม ติดเชื้อเห็นไหมครับ ใบหงิกใบงอ เนี่ยถ้าอย่างนี้ถอนทิ้งเลย เนี่ยเดี๋ยวจะไปลามไปถึงต้นอื่น เนี่ย ใบเริ่มกุดแล้วเนี่ยยอด เนาะ แต่ต้นที่ ต้นที่มีปัญหามากผมก็จะถอนทิ้งไปแล้วล่ะ เนาะ อันนี้ก็เริ่มเลื้อยแล้ว ครับ วันนี้แหละทำค้าง เดี๋ยวรอไม้ขึ้นอยู่ นี่ก็กำลังขึ้นนะครับ บวบเหลี่ยม ฝั่งนู้นบดหอม บวบหอมบวบเหลี่ยม สวนเกษตรผสมผสานไว้กินในครอบครัว ครับ นี่ติดเชื้อ ติดเชื้อนะครับนี่ เดี๋ยวต้องถอนทิ้งทิ้งนี่เลยเนี่ย ใบเริ่มกุดแล้ว เริ่มมีปัญหา ช่วงนี้ฝนตก ฝนตกมาก ฝนตกมากก็เลยต้องตัด ตัดใบออก แล้วก็ ฝนตกชุกทุกวัน เลยต้องตัดแต่ง ฉีด พ่นฮอร์โมน กันแมลงเนาะ เอาละครับวันนี้เรามา แต่งแตงกวาต่อ แล้วเดี๋ยวเราก็ฉีดฮอร์โมน แต่งออก เออลืมเดี๋ยวดูแฟงอีก ฟักแฟง เดี๋ยวพอได้รับผลประโยชน์ได้รับผลแล้วเดี๋ยวเราจะมา ถ่ายให้พวกท่านเห็นอีกครั้งหนึ่ง เนาะ นี่แฟง ฟักแฟง ยอดกำลังออก งามเลย ใช่ไหม ผิดจากครั้งที่แล้ว อืม กำลังออกยอด ฟักทองแต่เราไม่ตัดยอดนะเราปล่อยให้เป็นธรรมชาติมัน ถ้าเขาปลูกกันจริงๆก็ต้องตัดยอดนะยอดแตก ไว้สาม สามยอด แต่เราเอาธรรมชาติให้มันไปเรื่อยๆไป เราไม่ตัด เราไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมเราไม่ใช่ ปลูกไว้ขายแบบนั้น เราเอาไว้กิน หรือจะกินก็แจกเพื่อนบ้าน ดูครับเพื่อนบ้านเต็มอยู่ เนาะ ในสวนนี้มีทั้ง ที่ปลูกเอาไว้ก็ มะละกอ มะละกอนู่น เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะถ่ายให้ดู แต่วันนี้ ถ่ายในสวนนี่ก่อน ถ่ายในสวนผักเราก่อนเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราก็แต่ง แต่ง แต่งออกให้หมดเนี่ย ไปเล็กๆเนี่ยตัดเลย เนี่ย ให้มันโล่งกว้างเนี่ยครับ แต่งแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาแต่ง เดี๋ยวไปแต่งแตงกวาก่อน เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะแต่งแตงกวาก่อน ผมขอจบไลฟ์แค่นี้เนาะ ใครชอบ คลิปนี้ก็ ช่วยติดตามกันหน่อย สวนป่ามีนบุรี แล้วก็ ช่วยกดไลค์ช่วย กด Subscribe ด้วยเนาะ ผมก็มีกำลังใจหน่อย เนาะ ที่นู่นก็ ถั่วพู ถั่วพูก็ยังไม่ออกดอก เดี๋ยวทุกอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ท่านดูเวลาได้รับผลอะไรแล้ว วันนี้ผมก็ ขอกดขอจบแค่นี้เนาะ ครับสวัสดีครับ สวนป่ามีนบุรี ฝากช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ